พี่ยักษ์จะมาบอกการเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงน้อง เต่าซูคาต้านะครับจะออกลูกหลุมหนึ่งก็ประมาณ30ฟองนะครับผมปีหนึ่งก็จะตกประมาณ100ตัวนะครับ100ถึง150ตัวนะครับผมต่อ1แม่นะครับถ้าใครที่แบบว่าเลือกน้องเต่าแล้วอยากเอาน้องเต่าไปดูแลหรือว่าอยากเอาน้องเต่าไปเลี้ยงนะครับพี่ยักษ์แนะนำเลยนะครับต้องดูหนึ่งส่วนเรื่องราคานะครับน้องๆเรื่องราคาก็จะอยู่ประมาณถ้าไซส์นี้นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมสันขวานยักษ์นะครับน้องๆคือวันนี้นะครับพี่ยักษ์จะมาบอกการเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงน้อง เต่าซูคาต้านะครับผมก็คือน้องๆต้องบอกกันเลยว่าพี่ยักษ์จะอธิบายก่อนอันดับแรกก็คือเต่านะครับผมทั้งหมดที่พี่ยักษ์เลี้ยงนะครับคือมันเป็นธุรกิจของพี่ยักษ์นะครับผมก็คือพี่ยักษ์เลี้ยงมานานแล้วนะครับผมก็จะมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มอีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นฟาร์มของพี่ชายนะครับผมแต่ว่าพอมันออกลูกนะครับผมพอมันออกลูกเต่าออกลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ยักษ์เนี่ยจะเป็นคนนำลูกเต่าทั้งหมดมาเลี้ยงนะครับผมมาเลี้ยงมาขุนให้มันได้ไซส์แล้วเราก็จะส่งไปอีกฟาร์มนะครับผมที่เขารับซื้อนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่ยักษ์นะครับก็คือวันนี้นะครับพี่ยักษ์ต้องบอกกันเลยว่าพี่ยักษ์เนี่ยการเลี้ยงเต่านะครับนู่นน้องๆเห็นไหมเห็นแวบๆไหม ก็ไม่ค่อยจะเยอะหรอก
อืม
คืออันนี้ก็เป็นลูกเต่าในปีแรกนะครับผมต้องบอกว่าเป็นปีแรกนะครับผมอันนี้คือรุ่นสุดท้ายนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเต่ายักษ์ซูกาต้าเนี่ย1 ปี1 ปีนะครับผมจะออกลูกทั้งหมด3หลุมนะครับผมก็คือเขาจะขุดหลุมทั้งหมด3ครั้งนะครับเพื่อวางไข่ ต่อตัวนะครับซูกาต้า1ตัวแม่ซูกาต้าไซส์ประมาณ20 22 23 นิ้วประมาณนี้นะครับก็จะออกลูกหลุมหนึ่งก็ประมาณ30ฟองนะครับผมปีหนึ่งก็จะตกประมาณ100ตัวนะครับ100ถึง150ตัวนะครับผมต่อ1แม่นะครับก็ปีนี้นะครับพี่ยักษ์ได้ลูกเต่าทั้งหมด200ตัวนะครับผมน่าจะ100กว่าหรือ200กว่านะครับไม่ได้นับนะครับผมก็ได้มานี้นะครับน้องๆก็จะหน้าตาประมาณนี้อันนี้คือต้องบอกก่อนว่า เจ้าตัวเล็กนี้นะครับผมเพิ่งออกจากไข่นะครับผมเพิ่งออกจากไข่ได้น่าจะไม่เกิน1อาทิตย์นะครับผมเพราะว่าสะดือยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับน้องๆเห็นไหมเห็นสะดือไหมเนี่ยนี่คือถุงไข่แดงของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้ประมาณ1อาทิตย์นะครับแล้วก็ ส่วนพวกนี้นะครับที่ใหญ่ที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับผม โตขึ้นมาหน่อยตัวนี้น่าจะ1เดือนนะครับผมอายุ1เดือนนะครับผมเพราะว่าไข่แต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะออกไม่เท่ากันครับน้องๆเขาจะออกไม่เท่ากันแล้วทีนี้พี่อยากจะบอกวิธีการเลี้ยงคือนะครับน้องๆก่อนที่ใครอยากเลี้ยงนะครับผมใครอยากเลี้ยงศึกษา อยากเลี้ยงดูน้องเต่านะครับผมก็ต้องศึกษาก่อนนะครับพี่ยักษ์ก็ต้องบอกว่าให้ศึกษาก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นน้องอาจจะตายได้ครับทุกคนถ้าเลี้ยงไม่เป็นนะครับผมก็ใครที่อยากเลี้ยงควรศึกษานะครับแล้วมีวิธีแนะนำนะครับผมการเลี้ยงเต่าครั้งแรกนะครับผมหนึ่งเราจะเลี้ยงแบบว่าไฟฟ้า 100% ก็ได้นะครับผมโดยการที่เนี่ยเห็นกรงนี้ไหม นี่คือเปิดไฟนะครับผมเปิดไฟไว้ประมาณ 7 โมงเช้านะครับผมถึง 6 โมงเย็นนะครับเราก็จะปิดให้เขาพักผ่อนนะครับผมส่วนเรื่องอาหารการกินของเต่านะครับผมหลักๆแล้วของพี่ยักษ์เนี่ยจะให้อยู่ทั้งหมด3อย่างนะครับผม3อย่างเท่านั้นนะครับก็คือ1ก็คือผักกวางตุ้งนะครับผมหลักๆเลยนะคือเอาง่ายๆว่าอาหารหลักนะครับผมแล้วก็ผักบุ้งนะครับผมแล้วก็หญ้านะครับผมหญ้าขนนั่นเองนะครับหลักเอาจริงๆถ้าแบบว่ากินหญ้าได้ 100% จะดีมากนะครับผม1เต่าจะขับถ่ายได้ดีนะครับผมแล้วก็จะขับถ่ายพวกนิ่วพวกยูริกออกมาต่างๆได้เยอะมากนะครับผมและทีนี้ที่การเลือกน้องเต่านะครับผมสอนวิธีการเลือกน้องเต่าถ้าใครที่แบบว่าเลือกน้องเต่าแล้วอยากเอาน้องเต่าไปดูแลหรือว่าอยากเอาน้องเต่าไปเลี้ยงนะครับพี่ยักษ์แนะนำเลยนะครับต้องดูหนึ่งดูตานะครับผมถ้าดวงตาสดใสนะฮะตาสดใสบ้องแบ้วนะครับผมเห็นไหม ตาสดใสบ้องแบ้วน่ารักแอดแบลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูการเดินของน้องนะครับโดยที่การเราเอาเต่าขึ้นมาไว้บนมือเนี่ย เขาจะ ดุกดิกดุกดิกเห็นไหมเขาจะไม่กลัวนะครับผมอันนี้คือเต่าที่สมบูรณ์นะครับทุกคนเขาจะไม่กลัวเรานะครับเห็นไหมเขาจะเดินอย่างเงี้ย นี่คือเต่าร่าเริงนะครับผมเราสามารถซื้อได้นะครับผมส่วนเรื่องราคานะครับน้องๆเรื่องราคาก็จะอยู่ประมาณถ้าไซส์นี้นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ 1,500 บาทนะครับจนถึง 3,500 นะครับผมแล้วแต่ขนาดนะครับผมคือเต่าซูคาต้าเนี่ยจะซื้อขายตามขนาดนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้พี่ยักษ์ก็ได้มาจัดกรงนะครับผมวันนี้พี่ยักษ์ทำกรงเพิ่มนะครับมา1ตัวนะครับเพราะว่ากรงใบเนี้ย มันอนุบาลลูกเต่ามาหลายชุดแล้วนะครับมันก็จะต้องปลดเกษียณแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยมาทำกรงใหม่นะครับวันนี้เราซื้อกระเบื้องมานะครับน้องๆเห็นไหม พี่ยักษ์มีกระเบื้องวันนี้ซื้อกระเบื้องมาเพื่อจะแบบว่าเลี้ยงน้องเต่าโดยตรงเลยนะครับเห็นไหม แล้วใครอยากเห็นเต่าวัยรุ่นบ้างนะครับใครอยากเห็นเต่าวัยรุ่นบ้างเดี๋ยวพี่ยักษ์พามาดูวันนี้ เดี๋ยวตามมาเต่าวัยรุ่นนะครับผมเต่าวัยรุ่นคืออะไร เต่าวัยรุ่นคือเต่าที่กำลังจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับผมก็คือเต่าวัยรุ่นนะครับผมถามว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตเนี่ยเต่าซูคาต้าเนี่ยสามารถผสมพันธุ์ได้ตอนไหน เต่าซูคาต้าสามารถผสมพันธุ์ได้ในช่วงอายุประมาณ3 ปีถึง4 ปีนะครับผมแล้วแต่การเลี้ยงการดูแลของเราเลยนะครับนี่ครับ นี่คือคอกเต่านะครับผมนี่คือคอกเต่าวัยรุ่นของพี่ยักษ์นะครับ เห็นไหมนี่คือคอกเต่าวัยรุ่น นี่ คือคอกเต่าวัยรุ่นนะครับ แต่ละขนาดเนี่ยอายุในคอกนี้อายุเท่ากันหมดเลยแต่ว่า จะโตช้าโตเร็วก็ขึ้นอยู่ที่กับ ตัวของน้องเต่าด้วยนะครับ อย่างเนี้ยดูตัวเนี้ย นี่คืออายุ3 ปีเท่ากันนะครับผม3 ปีนะครับอันนี้3 ปีเห็นไหมแบบมันชอบเล่นขี้โคลนนะอันนี้3 ปีส่วนตัวนี้ โอ้ย ก็3 ปีเหมือนกัน เห็นไหม
อือฮึ
แต่ว่ามันจะอยู่ที่เต่าว่าเต่าตัวไหนกินดีกินเก่งนะครับ เนี่ยกินดีกินเก่งถ้าตัวไหนกินดีกินเก่งก็จะโตเร็ว แล้ววิธีการดูเพศของเต่านะครับผมถ้าไซส์เนี้ยเราจะดูเพศได้แล้วนี่พี่เต่ามาดู นี่นะครับ น้องเต่าตัวผู้นะครับ กระดองจะเว้าลงไป
อืม
พี่เต่าเห็นไหมเนี่ยมันจะเว้าลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเว้าเห็นไหม
อืม
มันจะเว้าลงไปเลยเห็นชัดเจนนี่คือตัวผู้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะแหลม
อืม
ของน้องเต่าตรงนี้จะแหลมนะครับผมแล้วก็หางจะยาวนั่นคือตัวผู้
อืม
นะครับนี่หางนะยาวเจี๊ยดเลย แล้วมาดูน้องเต่าตัวเมียนะครับ นี่เลย นี่คือน้องเต่าตัวเมียนะครับเนี่ยเดี๋ยวมายกมาดูใกล้ๆดินี่ครับอันนี้คือเต่าน้องเต่าตัวเมียนะครับผมก็จะเป็นกระดองจะเรียบๆนะตรงนี้จะเรียบเลย
อืม
นะครับเรียบแล้วก็ตัวนี้จะสั้นๆ
อืม
นะครับตัวนี้จะสั้นๆนี่คือตัวเมียหางจะมีแค่นี้ครับน้องๆจะนิดเดียวนะครับนี่คือตัวเมียนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ มดนะครับตอนนี้นะครับเต่าวัยรุ่นที่อยู่ในนี้ อยู่ในคอกนี้มีทั้งหมด7ตัวนะครับผมก็มีทั้งหมด7ตัวนะครับทุกคนก็จะมี ตัวผู้3ตัวนะครับแล้วก็ตัวเมีย4ตัวนะครับผมก็
ข้างในอีกสองใช่ไหมอืม
ใช่ ปีนี้นะครับคอกนี้ชุดนี้นะครับต้องบอกว่าชุดเนี้ย มกราปีหน้าจะเริ่มไข่แล้วนะครับผมเขาจะผสมพันธุ์ช่วงประมาณธันวานะครับผม พอเขาไข่เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไข่เข้ามาฟักในตู้แช่ในตู้ฟักนะครับประมาณ3เดือนกว่าจะออกมาเป็นตัวน้องเต่าเล็กๆตรงเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ ประมาณนั้นนะครับน้องๆก็เป็นการเลี้ยงเต่าแล้วก็การสอนเทคนิคการเลี้ยงนะครับผมว่า ใครที่อยากเลี้ยงเหมือนพี่ยักษ์นะครับสามารถมันเป็นแบบธุรกิจเสริมได้นะครับเป็นรายได้หลักเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงหนึ่งเราต้องมีเวลาแล้วเราต้องดูแลแบบจริงจังนะครับน้องๆการตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอย่างเงี้ยคือเต่าใหญ่เขากินแบบนี้ได้เราสามารถไปตัดหญ้าไปเกี่ยวหญ้าได้เหมือนวัวเลยนะครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็มาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับการเลี้ยงเต่าเล็กจนไปถึงเต่าใหญ่นะครับผมว่าเราจะเลี้ยงยังไงให้เขาสมบูรณ์และเลี้ยงยังไงให้เขาอยู่รอดนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ยักษ์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์ด้วยแล้วก็ใครที่อยากเลี้ยงเต่านะครับผมพี่ยักษ์ อยากได้เต่าหรือปรึกษาอะไรก็ได้ถ้าอยากได้น้องๆไปเลี้ยงก็ทัก Facebook พี่ยักษ์มาได้เลยนะครับผม Facebook ตรงนี้นะครับวีรศักดิ์ ตุ้มผลานะครับสามารถทักเข้ามาถามได้ว่าน้องกินอะไรได้เป็นหลักน้องกินอะไรเสริมได้อะไรอาหารเม็ดชนิดไหนดีนะครับผมก็ทักเข้ามาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมวันนี้ก็เป็นสาระนิดนึงนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ